โอ้ทั้งลำครับผม กล้วยนี่แบบขาวจั๊วะ
ลืมเรื่องในเนี่ยจะได้ตับมาใหม่ได้เกิด ได้11 12มกครับพี่น้อง
หูย
ขั้นตอนสุกก็แปลว่าสุกครับพี่น้อง
ลืมมันหมกอัน้ซามาค่ะ
โอ ย เสือหยวกครับพี่น้อง
โอ้ย
แต่ว่าของพ่อน้อยไม่ได้เสือหยวกเสือหยวกของยังแข็งพี่น้องนี่ก็ได้ สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะสองเฒ่า
ขอบคุณพี่น้องล่วงหน้าไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับที่สั่งปลาแดะปลาล่าผมแพ็คไว้กับหลายเติบแล้ว นี่กับแม่นเบิดละครับแล้วส่งมือนี้นะครับพี่น้องรอรับได้เลยครับประมาณมือสองมือกับฮอดเนาะผู้อยู่ไกลสองมือแม่นบลุคันผู้อยู่ไกล
แม่นครับพ่อครับ
ประมาณนี้แหละ
ประมาณ2-3มื้อฮอดครับพี่น้องครับ
ถ้าพี่น้องเพื่อเริ่มมีท่านได้สั่งกัน ถ้าสนใจก็ พิมพ์คำว่าสนใจได้เลยเด้อครับเนี่ยอันนี้เป็นปลาสร้อยตัดโหครับ แต่ว่าซุ่มแพ็กเซิร์นกระตาไว้นั่นเป็นปลากระดีครับปลากระดีตัดโหคือเดียวครับพี่น้อง กระห่อกันกระแทกสองชั้นพอได้ครับพี่น้อง
ย่างดีพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ตอนปลาแดกพุ่นนอนเตียงอะไรอยู่
เดี๋ยวห่อพี่น้องเบิ่งกัน หรือว่าถ้ามันแตะหรือผลึกอะเข้มครับพี่น้องรับเข้มครับรับประกัน ความปลอดภัย
ความนัว
ตอนห่อก็ห่อซะนี่แหละครับพี่น้อง สองสั้นครับเสิร์ชกันกระแทกสองสั้นครับพี่น้อง วันนี้ก็เฮ้ยยายปางเป็นคนรักเท่านึงครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องทุกคนทุกท่าน ที่ซื้อไปอยู่ไปกิน
ฟังทั้งข้างในพุ่นกับหม่องสต๊อกปลาแดกหลายพี่น้อง
เป็นกระปิบปลาเดะครับได้ปางแปลงไว้เรียบร้อยแล้วล่ะครับก็รอให้มันได้อายุของมันครับเวลามันได้อายุถงมันจะแฟบลงครับมันจะมดแก๊สมดประมาณนี้แหละครับ ถ้าช่วงมีท่านได้เป็นจะมีกดจักหน่อยนึงครับถ้ามันเป็นแล้วมันก็มีค่อยได้กดครับ
นี่ครับ
นี่ห่อแบบนี้แหละครับพี่น้อง
ตอนเที่ยงเขาก็สิเฮ็ดหมกหนูเนาะครับพ่อครับ
แม่น มือเทงมือเงินแล้วมกหนูสู้กินแซ่บๆครับพี่น้องตอนเช้าคนก็มีทันว่างครับเราห่อนี่แล้วเราก็เอาขึ้นไปส่งหลานอยู่ทั้งเทิง กำลังแพ็คเข้ากล่องอยู่ครับพี่น้อง
อืม
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อส่งของเด้อค่ะมื้อนี้แบบของออกหลายแรงเป็นโปรหลังวันพ่อเนาะขอบคุณทุกคนเด้อค่ะที่ให้การสนับสนุนนี่ค่ะพนักงานของเรากำลังทำการแพ็ค <laughs> หนุ่มอินดี้กับสาวศรีสะเกษของเรา
ป๊าดสินค้าเฮาหลายอย่างหลายแนวออกหลาย
แม่นค่ะ
หลายอันครับผม
ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะที่ อุดหนุน <laughs> ใช่สิได้มีเงินไปคลอดลูก
<laughs>
<laughs> ไปคลอดอีหล่า
อีหลาน้อย
ประมาณปีใหม่เด้อค่ะหันผู้ใดถามเข้ามาก็ว่าซะสิอั่นคลอดช่วงใดน่าจะประมาณปีใหม่นี่ล่ะค่ะ
ครับขอบคุณพี่น้องที่เยี่ยมยามถามข่าวหลายๆครับผมที่เป็นห่วงเป็นใย
ค่ะ แม่นค่ะ
สาวกฐินน้อย
<laughs>
<laughs> ทางพี่ก็เบิ่งรถครับผม แจ่วพ่อน้อยซอยเดิม มื้อนี้ออกหลายคักขนาดเลยครับนี่ บ่ว่าแต่สิเป็นแจ่วถุงแจ่วกระปุกพู้นครับป๊าดโถ เดี๋ยว
เอเล่
ตอนเที่ยงก็สิพาไปชมพ่อน้อยเฮ็ดหมกหนูครับ เอาแล้วบ่ครับพ่อครับ
ว่าเราต้นกล้วยต้นนี้แล้วไปมกเส้นหนูพี่น้อง เอายวกมันดอกครับ กำลังทำความสะอาดมันซะก่อน ต้นนี้แหละพี่น้องไงคืออย่างเราได้ยวกมันอยู่ มันเคืองกับกระตุงน้ำเลยค่อยฟันเนาะ
ต้นข้างๆต้นที่อันนี้อัน ไอ้หวีได้ครับพี่น้อง
โอ้ยมีประโยชน์หลายได้กินได้ทั้งต้นทั้งหมาก
ใบก็ใส่ได้อันนี้ก็ใส่ได้ โอ้ทั้งลำครับผม
ตัดปลายมันก่อน โอ้เป็นหยวกอย่างงามอยู่ดิเนาะ
ครับพ่อครับ
ได้การเลยพี่น้อง เราไปเปาะเปลือกมันก่อนครับบัดนี้ เปาะอยู่โฮมนี้แล้วล่ะแดดฮ้อน โอ้ แน่นปานนี้ป่ะ
นี่แหล้วเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าขาวคือจั่งหยวกกล้วยไหมครับพ่อ
มีท่านได้หอดลูก
หยวก
<laughs> ราขาวว่าทะเบิงเด้อ
กล้วยนี่คือแบบขาวจั๊วะ
โอ้เก่งงามดีแต่ว่า
แต่ว่าคันถึงน้ำมานี่แหล่อำตาม อืม
มกเสือหนูแซ่บๆนะพี่น้อง
อยู่ในพุ่นเด้เนาะครับเนาะ
เออมองเอามันมีได้หลายกระดอนลูกแขนในแขนยอดอ่อนมันก็ว่าแม่นไป
โอ้พี่น้องครับ พ่อน้อยกำลังสิขายแจ่วครับ
ครับ พี่น้องเพิ่นละมาซื้อเจียวไป
แจ่วปลาร้าแมงดาจ้า
บอกเพิ่นเลยเอาไปประเทศเลยจ้ะ
ไปออสเตรเลียจ้า
เอาไปออสเตรเลียจ้า
แซ่บการันตีว่าแซ่บเจ้านี่
แซ่บไปฝากพี่น้องบ้านเฮาอยู่แต่พุทธละ
ขอบคุณหลายๆเด้อเอาเสื้อถุงนี้ละเอาถุงเสื้อ
จ้า
เมลเบิร์นออสเตรเลียบ่ครับ
แม่นจ้ะ
อืม
เดี๋ยวค่อยเอาไปซื้ออยู่อัน นั้น101เอาส่งอันนี้ ขอบคุณสำหรับของแถมนะจ๊ะ
ครับขอบคุณหลายๆขอบคุณที่มาอุดหนุนคือกันครับผม
ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่มาอุดหนุนฮอดเทิงฮอดซ้ำขอบคุณหลายๆครับ
ช่วยกันมาอุดหนุนนะจ๊ะเพิ่นมีของแถมพิเศษปลาร้าเพิ่นก็มีเด้อจ้าแซ่บแซ่บ้
โอ ยขอบคุณ
เลื่อนเลย
ลองชิมแล้ว
ครับ
นี่แหละลูกค้าของจริง
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
จ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัย
จ้า
เดี๋ยวล้างก่อนเด้อครับพี่น้องบางครั้งมันฟาดอยู่เดินหญ้าหั่นน่ะถือดินถือหญ้าจักหน่อย บัดนี้ก็ละ ลูกสาวว่าเราเป็นคนฝานยายปางเรามาเอ็ดซอยเพิ่นยังค่าแพ็คของซอยหลานเพิ่นอยู่ ยันมีท่านครับมื้อนี้ออเดอร์หลายจักหน่อยครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องทุกคนที่มาอุดหนุน เฮ้ล้างมาเสร็จเรียบร้อยเลยครับพี่น้องนี่
ต้นหนึ่ง
ต้นนึงได้เท่านี้แหละครับยังละปอออีอยู่ได้ครับนี่ ตัวนี้มันยังสีแก่ๆอยู่ครับนี่ละปอออีครับเอาแต่จุดอ่อนๆมันนะครับ ว่ามันล้างสะอาดอยู่แล้ว เดี๋ยวแล้วลูกสาวเป็นคนฝานบัดนี้
ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยมื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวอยู่ข้างล่าง
บ่ไหวแล้วค่ะบ่ไหวแล้ว <chuckles> อยากเฮ็ด <chuckles>
พาลูกมาเฮ็ดกับข้าว <chuckles>
มาปาดหยวกให้พ่อค่ะ
<chuckles> โอ้ยครับ
เราต้องเฮ็ดแบบ ให้มันสีตอนมนๆหน่อยๆจักหน่อยเด้อจ้ะ
อันนี้ฝานให้มันนั่นซื่อๆเนาะครับเนาะ ยามนั้นเราก็สิเอาไปตำอีกแม่นบ่ครับ
ตำบ่ต้องเฒ่าแม่เด้อเลาชำนาญ สูตรหมก พอเราอันนี้แล้วเราก็ต้องเอาลงมาแช่ในน้ำ ใส่บักนาวหรือบักกูดหรือบักขามก็ได้จ้ะ มันสิบ่แหลก นี่เรามีอุปกรณ์พร้อมเด้อจ้ะ
สาวใหญ่ครับผม
เอาไว้ติ้ว เอาใยมันออก อย่าให้มีเหลือเยื่อใย
มือ
<chuckles>
<chuckles>
แต่ว่าสิหั่นเอาหมดนี่ล่ะค่ะ นี่เฮ็ดสู่เบิ่งซื่อซื่อ
ไสเหยื่อใยมันอยู่ไสครับทราย
นี่ค่ะ ซาวยุ่งซาวใยออก มันก็สิติดติดไปแหน่ล่ะค่ะ ก็บ่ได้ซีเรียสเอาเท่าที่ออกได้ นี่ค่ะ มันก็จะขาวอย่างนี้นะคะ ถ้าเราใส่อันเปรี้ยวๆลงไป
พิเศษเฮาครับ นี่ครับพี่น้องที่ละมกมานี่ แต่ว่าแยกเอาแต่มันเซอร์ครับ3ตัวครับ ขอบคุณพ่อรุ่นแม่ตูเด้ออีสานบ้านดงน้อยเฮาได้หนูมาเฮอบักหลายได้เมื่อวาน20กว่าตัวแล้วครับพี่น้อง แต่ก็เอามาเฮ็ดกิน3ตัวครับมื้อนี้ เมื่อคืนนี้ ปิ้งซิมเบิ่งตัวนึงบ่รู้
จ้ะ
<laughs> มื้อนี้เรามก3ตัวนี่แหละครับเอาแต่มันเซอร์ครับแต่ว่าสุดใส่กับอันตับมันนี่ ละเอียดมกนึงต่างหากครับพี่น้องเพราะว่ายายปางเรามีกินขมนำกับลูกสาว ก็เลย แยกออกครับพี่น้องเดี๋ยวเราฟักก่อนเด้อครับบัดนี้ฟักเป็นตอนเป็นชิ้นก่อน มันก็ ยามเฮาไปมกมาแล้วได้มันเฮาเดียว
โอ้ยใส่แบบ
หนูซ้ำนี่พอดีมกแซ่บเถอะเด้อพี่น้องเอ้ย
ยำได้ฮอดกระดูกครับผม
คือฟงดีเถอะล่ะ
ไส้นี่ก็ยังเป็นไส้ที่แบบกระดูกอ่อนๆอยู่ครับผม นี่ครับ
พอดีเป็น สาวใหญ่
ป๊าดพ่อครับตอนแรกตำเห็นว่าพ่อเฮ็ด3ตัวเอ๊ะมันสิหลายบ่วะบัดพ่อฟักเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ยังมีกระดอได้ลูกวัดไปปรุง
โอ้โฮแม่นครับ
วัดไปปรุงเซอร์ฮันเซอร์นี่เข้าไปห้อยกระซาบนี่เกือบครึ่งหมดแล้ว
แต่ขนาดหนูก็กองโจโก้อยู่ครับผม
ฟักแล้วแล้วเขาไปไว้เฮือน ลูกสาวกับยายปางปรุงครับบัดนี้พี่น้อง มกเสยหยวกครับมื้อนี้เสยหยวกกินกับข้าวเที่ยงนี่ละมื้อนี้ตอนนี้กำลัง 5 โมงกว่า
เชิญเรามาเด้อแม่
คันเป็นเมนูแบบนี้นี่สิบ่มีผู้ใดเฮ็ดได้คือจั่งแม่ปางครับผมเพราะว่ามันหลาย
ได้อยู่ได้ลูกเพิ่นก็เอ็ดได้หลายคนอยู่
อันนั้นบ่แม่นแบบว่าครอบครัวเราแหมครับพ่อครับ
โอ้
เพราะว่าตำก็บ่เห็นพ่อเฮ็ดกับชายเฮ็ดนั่นนะครับ
โอ้เออแม่น <laughs> พ่อก็มีค่อยถนัดแต่ส่วนมากก็ยายปางเฮ็ด
<laughs>
ห่อ
ตัวนี้นะ
เพราะว่ามัน
ทองบ่เป็นเลย
เพราะว่ามันปรุงหลายแหมครับ
ตอนห่อตอนเฟอก็
นี่ครับ
ตอนห่อตอนเฟอมันก็ยากครับพี่น้องมีเสียนในทางนั้น ฮะ
เตรียมของเสร็จแล้วเด้อจ้าเดี๋ยวไปอัญเชิญคุณแม่มาเพราะว่านั่งอยู่นี่บ่มีไผห่อได้ <laughs> ต้องให้แม่เป็นผู้มาหมกจ้ะ
ให้ไปเอิ้นแม่ว่าจั่งใด๋ก็ครับไส้ครับ
ฮะ บอกว่าอีพ่อสิพาไปร้านทองจักคราว
<laughs>
พอดีแล้วเราล่ะ
นี่นะครับพี่น้องแม่ปางครับ ไอ้อิน แพ็คของอยู่นี่นะครับผม แม่ครับอันไส้เอิ้นไปอัน มกพะนะครับ
แล้วเราบ่ลูก
<laughs> เตรียมของไว้หมดเรียบร้อยแล้วครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แพ็ค
นี่ครับแม่ปางก็แพ็คของซอยพินิจครับ เบิ่งครับผม
มีของหลายพี่น้อง
แพ็คได้หลายแล้วครับนี่ครับ แต่ว่าก็ยังอีกหลายครับผมมื้อนี้
ครึ่งทางครับ
300กว่าออเดอร์ครับผม
โอ้วัน
เดี๋ยวซื้อไอติมเย็นๆมาสู่กินครับ โอ้เสียงรถไอติมมาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวสิซื้อไอติมเลี้ยงทีมงานแพ็คของก่อนครับผม ไอติมครับไอครับขี้ขอมาเลยนะครับ
มาพี่น้องมากินไอติมครับ แล่นผ่านมาคือแต่แซ่บกินซะก่อนละ
บ่กินกับข้าว
หวานหอมห้อยแล้วขาบเลยลูกกินกับเขาก็ได้ พ่อเคยเอาหลายเทื่อเลยเด้ <laughs> บางมื้อมันจะมีมื้อเบื่ออาหารอยู่ได้เข้ามากินกับนี่มันก็เป็น โอ้ได้แห้งท้องซะได้พี่น้อง
ใช่เนี่ยบ่ได้พออย่างเดียวคือ กินของหวานกับข้าวบ่เป็น นอกนั้นกินคือพ่อ อันนี้หยวกเราอันนี้แล้วเราก็สิมาแบบขยำให้มันอันนี้จักหน่อยจ้าเวลาไปปรุงเครื่องมันจะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อหรือไผสิตำก็ได้แต่ทรายคันว่าขยำมันสิเวลาหมกออกมามีตอนหยวกให้เราได้ยำนิดหน่อย
อ่ะ เฮ็ดท่าทางใหม่นะครับ
นิดหน่อย
ตำแจ่วพี่น้องไปตำแจ่ว
เอาตะไคร้ใส่นำ
ตำมาคิด
ตะไคร้ใส่นำมันจะตำง่าย
โอ้ยฝนเลยวะ
แม่นบ่ลูก
เที่ยก็ให้
ว่าเสลอก็ลาดอินว่าละมกเสือซึ่งแบบนี้ต้องเสือเบอร์ตองว่ะ
แหมส่งแล้วก็เอาเสื้ออันมาเอาไป
อ๋อคล้ายๆกับนึ่งไก่เนี่ยบ่ครับ
แม่น
อืมก็สิบ่ นั่นอยู่บ่ครับ
อยู่หันมันสูงโพดตำมีถนัดพี่น้องลงมานี่พอดี ก่อนพี่น้องบ้านนี้ ลูกสาวฝานไปเฮ้ยอย่างดีเลยมันยังตำง่ายพอนะ คันมีฝานบัดเด้งหน้าเด้งหลังฟงหน้าฟงหลังเนาะ แต่นี่ก็จะฟงในอยู่ได้พี่น้องเลย
แม่นแท้ขูผงชูรสใส่ นี่ค่ะเราสิเอา วัตถุดิบลงไปหากันค่ะ อันนี้คั่นแล้วค่ะ
เอออันปิ้งแล้วก็ไปเวฟเอาแม่แม่ปิ้งแล้วก็ซิว
เป็นตาแซ่บบ่พ่อ
กินบ่ล่ะแม่
ปีใหม่จั่งมากิน
ป๊าดหลายครับ
มาเด้อ
บ่บ่ไอ้ตำ นี่ยังว่าเป็นหน่อยเดะ
แม่นบ่ครับ
จ้ะเดี๋ยวมันสิยุบลงแบบว่า
ตอนที่แรกว่ามันหลายได้พี่น้อง
เออแม่ก็สิเฮ็ดงานแม่ก็เฮ็ด
แม่น
บัด
คลิปคือกันเทิงสิส่งของ
เวลาอันเฮาปรุงเฮาไปแล้วมันยอบลงมันก็
หลายเด้อมื้อนี้ 300 ออเดอร์เอาโลด
มีหลายได้อันนี้นะอันหยวกกล้วยนี่ครับพี่น้อง
แต่กี้ใส่น้อยน้อยเนาะใส่เทื่อละแท่งว่ามันหลาย
บ่วันเดียวบ่รวยมื้อเดียวบ่รวยมื้อเดียวนะ
บัดมกแล้วล่ะหามีจะเห็นบ่ลูก
อื้อหือหมกแล้วซาวหากินแต่อันนี้
มื้อนี้สูสีเดียวกับหนูครับพี่น้องแต่เบิ่งตอนนี้คือหลายกว่าอยู่
ครับ
เดี๋ยวเอาเครื่องปรุงเสื้อเฮ็ด ได้ปางก้อนบัดนี้โอ้ยขาวปานหยวกพี่น้องเอ้ย
อีพ่อ
<laughs>
อีพ่อเคยตั๋วใส่
บัดนี้เอาเครื่องปรุงลงไปตัดแล้วงามเท่าได้พี่น้องเอ้ย
เว้าเรื่องหยวกแล้วคิดฮอดของร้างว่าติครับชาย
แต่ว่าคันเฮ็ดอาหารที่ใส่หยวกอะทรายคิดฮอดแม่ย่า
บัดนี้ก็ใส่ปลาแดะ เสื้อจักจองเนาะยายมาแนะนำเด้อ
ลาวสิมาปรุง
โอ้จีเอาเดี๋ยวเปิดฝาไว้เถอะ
รสเนี่ยผสมผสานไว้ค่ะ แหย่ต่ำให้มันบ่หลายเลยเด้อค่ะ
บ่หลายจังได๋เต็มบ่บ่คู่
บ่หมายถึงว่า
อุ้ย
หยวกกับหนูนี่เบิ่งแหน่พุ่นน่ะ
กึ่งเดียวเลย เชื่อแต่แจ่วใหญ่
ครับมาแล้วครับผม
เอาไปล้าง
เออลงไปเลยตะไคร้ครับนี่สิ
อันนี้ไม่ได้
โอ้ยอนามัยจัดเนาะ
ใส่ เมื่อทันแล้วแม่ผงชูรส
ไม่ได้เด้
จะไปซ่อนนะหนูอยู่ อีพ่อว่าคันยุบน่ะมันจะพอดีเกลือน่ะอย่าตัก
จั่งซี้บ่
เออหยุมมันได้ความตวงในมือตัวคันตักเนี่ยเขียนน้อยคือก้อยกุ้งเฮาหมู
เป็นซะเลย
พ่อน้ำปลามาให้เรานำสูตรเราต้องจอก
เอาเสือเด้อยันมีพอดี
เฮ้ยมันมีหยวกพอบ่ต้องย้านเค็ม
แม่น
เพราะมียานดอกเค็มนะ
หยวกดีดน้ำเด้อค่ะเบียดน้ำ
แต่ว่ามกหนูมันมีเผ็ดเค็มน้อยจังไรกับเจียว
บ่เค็มก็จางสองอย่าง
สเต็ปแล้ว
เอาลงมาโลกกัน
เดี๋ยวค่ะ
ใช้เวลามกสักชั่วโมงนึงเนาะ
บ่ฮอดชั่วโมง
มันเป็นหลายได้ยากมันซ้อนเดี๋ยวหลายมันก็คือมันอยู่ตรงไหน
เฮ็ดคือพระอินทร์บ่จ้ะ
คัน4-5 มกเขาก็เอาแค่40นาทีได้อยู่
มันบ่ได้หลายหมกข้าวซะก่อนจั่งว่ามันหลาย
ว้าย
พ่อเอ๊ยเอ้าเอาไปเทให้ฉันนะวะ
แต่เบิ่งอยู่นี่มีต่ำกว่า12
เพิ่นเอาไปเอ็ดเสิร์ชแต่ <laughs> ข้อยละเอ็ดหมกเยอะๆให้กินนี่
แม่ไปเต็มใบตองมาเลย
อันเด้ ข้าวเดียวหมด
โอ้ลืมไม่ได้
ลืมไปเลย
ลืมเรื่องในเนี่ยเราได้ตำมาใหม่ที่สุด
นี่ก็เอามาส่งเทื่อนี้
แล้วย้านแม่ขมแม่รับได้บ่คันมัน
ไม่ได้
บ่
ขม
หมกสุดท้ายก็ส่งเทื่ออยู่
ไม่ได้
ฉันปรุงฉัน
เอาพ่อปรุงเองเลยอันนั้นพิสูจน์
อย่าเฮ็ดน้อยได มันน้อยโพดอันนี้ หยวกนั่นเอามาหยวกนั่นน่ะ
หาให้อยู่
เพราะว่าใบตองใหญ่เด้ไส เธอมาเอออีจ่องหนึ่ง
เราบ่ได้ใส่อันนั้นเนาะ
เธอพะเหลอ
ลูกโดด
ลูกโดดก็อยู่ใน
เสียงทุบตะไคร้ดอก
เอ้า
ใส่หมกละสองลูกบ่ครับไส
จ้ะ
เขาเจ้าคือเอิ้นว่าลูกโดดเนาะ
<laughs> กินแล้วกระโดดบ่เผ็ดรึจั่งใด
จักแหละ
แบบ
จักอิหยังล่ะเพิ่นพาเว้าเราก็เว้านำเพิ่น
โดดสัตว์ นี่ครับผมลักษณะไทยครับผมในหมกหนึ่งครับผม
คันซายกับอีพ่อบ่ ชั่วโมงหนึ่งบ่ทันได้ออกมาเป็นหมก
มูลปานสิเฮ็ด
ว่าสิมกแต่บ่ลงโปงเปง
เอาคือบ่หมกใส่หมดหั้นโลดเอาไปตั้งซึ่งโลดนะ เคลียร์ทางขึ้นไปให้แม่
คือว่าสบายดีใหญ่
ทางพี้
อันคันอยู่เมืองนอกเพิ่นสิใส่อันนั้นเด้กระดาษฟอยล์
แม่น
เพราะว่าหมกใหญ่อุจุ
กระดาษเริ่มๆนะบ่
จ้า
แม่น
อ๋อกระดาษฟอยล์
เขาว่ามันห่อหมกหน่อไม้แซ่บๆเด้อใส่กระดาษฟอยล์
เออว่าเนาะ
เขา
โอ้ติ
ว่า
ใน YouTube บ่ครับแม่ครับ
แม่น
เอา เปิดปิดตัวนี้ มกใส่มกใส่พี่น้องนี่นะ บางหันลืมแบ่งเครื่องปรุงไว้ เดี๋ยวลงหันเบิดเลย พอได้โบ่งอยู่ โบ่งตักก็ได้
อยากเฮ็ดเค็มเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่
มาเสือโบ่งอีกจักหน่อยนึงก่อน
ลูกโดดใส่ให้แล้วจ้า
เสิร์ฟผงชูรสกันได้พี่น้องบัดนี้ อันนี้มันมีหลายก็เสิร์ฟจาก เครื่องซ้อน
หัวมันก็บ่มาใส่จักหน่อย บ่ถิ้มเลยเนาะ
สำนี้พอแล้วเข้มสำนี้ก็
บ่ยาก หัวกับหางเราก็ส่ง
ขลนขลนบัดนี้ พอนะมีแต่ทีเด็ดทั้งนั้นเลยพี่น้อง อันนี้มกไส้มกเครื่องในมกตับครับ
ตอนให้เลา
โอ้คือตองน้อยแท้เออพอมันมีหุ้มได้ลูกสำนี้
อ๋อ เออเลอะซะอ่ะ
คืออยู่ตัวนี้
มันพ่อว่าพ่อแม่จะไปเสียงมาอีกเด้
มาเบิ่งพี่น้องบัดนี้วิธี
พูนพูนแม่ท่านได้เสียงมา
มกหนู มันต้องมีแนวต้องลองเสือได้เนาะนี่
ประมาณ3-4หม้อ
เป็นแต่ใหญ่ปังบ่น้อยก็เลยมีเป็นอยู่บ่
เราต้องทำได้เดะพ่อ
เนาะ
เราสิได้บ่ต้องง้อเลา
ปิ่นตองว่ามันปิ่นไรนี่ถือบ่บุใส่
ใช่อยู่จัง
แบบเครื่องไม้โบก
เครื่องหมายบวก
ขวางตัดลำไปเลย
แม่เบิ่งเลาเฮ็ด <laughs> อีแม่เลาเฮ็ดไปลายเดียวกันเด้อพ่อ
แม่นบ่
แบบนี้ก็ได้ครับพ่อครับมันก็สิแบบ
ยานมมักคนละแบบ
เออมันแล้วแต่
แม่นครับ เดี๋ยวแต่สไตล์นะครับ
เพิ่ม
ว่าแต่บ่รั่ว
มันต้องตุ่มไปซะนี่ละเนาะก่อน
ครับพ่อแม่นครับ
มันนี่แล้วมันสำคัญมองพับแจมพับมุมนี่ นี่มันมีเฮามุมเพิ่น ฮะเฮาละมุมนี่ คันมีเฮามุมเฮาฉากมันก็มีเป็นมกเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ เดี๋ยวสีห่อนๆจังหน่อยก่อน
อืมกินมันได้ข้าวเห็ดเฮาถอดแก
นี่มองนี่มันมีเงียบเฮาเฮอเนาะตอนเฮานี่มา ธรรมดามันพอแวบเฮา
โอ้งามๆครับพ่อครับแบบนี้เลยครับพ่อ
<laughs> ได้อยู่พี่น้องได้อยู่
นี่
เอาใส่ที่ได้หลายเอาเดี๋ยวมาใส่
ถึงสิ่งตาน้อยเบิ่งเราเอ็ดหรือว่ายามเราเอ็ด เราเอ็ดเอาเลยว่าคือจีบเฮาดี
ให้มันได้อีกหม้อหนึ่งอยู่หั่น
ก็แต่มีโฮออกเอาละ
เออ
แม่
นี่มาเน็บนี่ก็เน็บหญ้าอีกละ
ลูกโดดใส่งามๆมัน
นี่
นี่ มกเครื่องในต้องเสียบเครื่องหมายไว้กันเด้อ
เฮ็ดส่งน้องเด้อ
2 3กันลืมพี่น้อง นี่เครื่องใน
แม่ใส่ซองเด้อพ่ออีพ่อใส่สาม
ชัดเจน ใส่ซึ่ง
แม่สีกมาบ่ทันได้หมด
ใส่เสื้อนำเลยได้ใหญ่
หมกพ่อใหญ่กว่าหมู่เลยครับ
อย่ามาลงกินมกเครื่องในเดี๋ยวได้ นี่
พอหน่อยไปเอาใบตองมาอีก
ครับพ่อครับ
แล้วได้ครับพี่น้องนี่นะ
ยังลูกโดดบ่ใส่
มก เอาเฮาซึ่งเรียบร้อยแล้วครับได้11 12มกครับพี่น้อง12มกโอ้ตามกะไว้อยู่เว้ยเฮาเป้าหมาย เอาไปค้างก่อนครับบัดนี้ หม้อกำลังจะฟดพอดีพี่น้องเลย ใช้เวลาพุ่นละครับเลาะเครือชั่วโมงพุ่นละครับ ใครมันมีฟ้าวในกับชั่วโมงนึงละไปพอดี ใครมันมีหิวเนี่ยเดี๋ยวปิดฝาก่อนบัดนี้ สุกคักๆมันจังหอมดีพี่น้องมกหนูนะ นี่เรียบร้อย แจบมับ
พอใส่ออกลูกมามุน
มีมนดอกใหญ่เอ้ย ใช้เวลามาประมาณ50กว่านาทีแล้วครับพี่น้องเนี่ย
หูย
ขั้นตอนสุกก็แปลว่าสุกครับพี่น้อง เราไปเปิดพุ้นละ เทียงหน้าน้อยพุ่นละครับพี่น้อง
หอมบ่พี่น้อง หมกหนูนี่รสชาติกลิ่นนี่มันเป็นเอกลักษณ์เด้ครับผม
เดี๋ยวเราฝาคุมไปพร้อมเนาะ
ป๊าดโถ
เก็บความหอมไปอีกจะข่าวนึงก่อน
ฟึบ
ตำแมงดาลูกเอ้ย พอรุ่นได้แมงดาติดมาก็แมงพ่อเลย เอาไปตำ มานิดมา
เอิ้นได้เอ็นมา
ห้องหลานเพิ่มมากินข้าวนำ
เปิดพวก
มาพี่น้องทุกคนทุกท่าน เดี๋ยวเปิดมกเครื่องในนี้ละก่อน
โอ้ย
สามไม้
เอาเก้าอี้ทางคุณมานั่งเด้อนี่
ยัน หลง
เอาเก้าอี้มานำ
สุกบ่ล่ะพ่อ
โอ้ยสุกเลย้คุณนะอย่างงามเลยเสาเงาอยู่
โอ ย
มันบ่
ขมรัศมีความ
บ่ปาน
<laughs>
ขมมัน
ใดดอก
นี่ยายปางกินน้ำไม่ได้
จั่งสิสวยงาม
เอาแนวนั้นบ่เอาลงทางค้างเนาะ
อันนี้ก็เอาหมกอื่นมาใส่ให้อ้าย ชิมเบิ่งแม่อ้ายอุต้ส่าห์มาฝาก
โอ ย อันนี้มกเสือหยวกครับพี่น้องนี่
โอ้ย
อย่าว่ามันอดบ่ได้
แต่ว่าของบ่น้อยไม่ได้เสือหยวกเสือหยวกของ
มันวันแบบนี้มันวันเขียวนี่ ซ้ำ
บ่
เปิดซอง
เดียว
ซ้ำเดียวบ่บัดนี้
เลย
อันนี้คือของนะ
คันแม่นเฮ็ดขายก็หมกละจักบาทนี่ครับพ่อครับ
พี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย
อืม
มกละซาวนี่มีโตเลยได้ลูก
โอ้ย
เออแต่ขายเฮิมหมดแล้วเจ้า
น้ำออก
มันมีแต่หยวกได้หมดเลย
มาได้ครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับ
ไอเทียนกำลัง
มากินมกหนูครับพี่น้องเสื้อหยวก
ลงเฟซขาย
ขายหยังแม่
เขานี่ละไอเทียนใช้หน่อย
บ่
โอ้เขาไลเบอรี่เนี่ยบ่
เริ่มที่เสีย
มกเครื่องในมกตับมันครับพี่น้อง หามองน้ำจำก่อนเด้อ
แมงวันค่ะ
อ
วันเขียวงาม
ืม
เป็นไดน้อเจ้าของปรุง
มันยังหลายจ้ะ
แซ่บถูก แซ่บพี่น้องมาได้อครับ
มันบ่ตกเล่นนี่เด้อ
มาค่ะ หมกหนูจ้ะ
เอา บางหันมันคืออากาศดีว่ะที่นี่คือออกมาเป็นเสีย
สำนี้ละก็
ทางหันลมจ้วยแบบนึง
กินหยวกเลยซะนะ นี่ค่ะ
มาเอาตัวนี้มาตั้งที่เขา
อื้อหือหอมนัว
จำเจียวแมงดาไปกับซะเด้บาดนี้ พอรุ่นได้แมงดามาเฮ็ดตัวนึง มาเด้อพอรุ่นไม่ตัวเอ้ยมากินมกหนูเด้อนี่ ทีมงานอีสานบ้านหนองน้อยทุกคนพี่น้องทุกคนล่ะครับมาเด้อ แนวนี้เลยพี่น้องจำกับเจียวแมงดาแห้งคักบาด
นะครับ กินกับกองโลตัสมาเดี๋ยว
ทำแมงวันนะจ๊ะ
หวัดดีเด้อจ้ากินข้าว
มาครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเครื่องใน
มื้อนี้เอา
ทางร้านเพื่อกัน
เมนูมกหนูพ่อใหญ่น้อยยายปาง
มีรุ่นมาเมื่อวานโอ้
ไล่คุบหนู
โอ้หนูมันออกบ่
เอามาแกน
โอ้เนาะโอ้นี่ หามองว่างไม่เห็นได้ระบาด เลอะนี่ใหญ่
ไปเฮ็ดงาน
ด็อกเตอร์
บวงอยู่นี่นะครับ
จักแมงก็เลิกกินเลยบางอย่าง เพราะแมงแคงน้อยมีแม่นมีได้รสชาติแมงแคง
ของแท้
แมงแคงพี่น้องนี่ก็ได้
ได้พี่เนี่ยเจ็บอ่ะ
แซ่บ แซ่บอยู่
จำเจียวแมงดาเสื้อน้ำเด้อมีได้แซ่บแซ่บ
ประโยชน์น้อยเพราะ สัก
คือเรา
ด้วย คุยกับกาแฟบ่
ที่แรกก็คิดว่าจะเอาปีกล้วยลงไปตำ
มีได้ใช้ปีได้นี่ใช้ลำต้นมาเลย
หยวกหยวก
ยวก มีได้ใช้ปี
ตำก็ได้พี่เนตคั่นก็ได้มันใช้คั่นเอา
ก็ต้องทำ
แมงคนตัวเดียวคือ มีบินไปทางอื่นเหรอ
หลายตัว
แสดงว่ากับข้าวแสบมาตัว นะลองทางหยวกกันลองกับเครื่องในเอง
เมฆเพิ่นได้เบิ่งมาเนอกินหมกหนูเด้อเมฆเอ้ย
แล้วว่าเรามากับปิ่งกับก้อย
ถ้าว่า ปิ้งก้อย ใส่มะกอกหลายๆ
<laughs>
มีมาอยู่มาเสากินข้าวเลย ได้หนึ่งวัน
เป็นน้ำถ่วงเนาะ ทางเทียมกับหมดอายุมัน
ลูกโดดใส่ให้พิเศษเลยนะ
ปันได
เอาท่าอย่าได้พี่น้องเลยมกหนูแซ่บ
มกหนูว่ามังโลโดน
แต่ว่าเราสามารถเพิ่มหยวกได้อีกได้ครับ
นั่น เสือไปแบบ
ใส่หยวกหน่อยโพด
ต้องใส่หยวกกล้วยอีก
อืม
ได้หลายๆบ่
มันยุบไหมพี่เน็ต
ปู่เสือมัดต้นเนี่ย
เอาจักสามต้น
อืมบ่
ต้นนึงเลยแถวนี้นะ
มื้อหน้าหมกแต่หยวกทำท่าว่าหมกใส่หนู
แล้วพ่อใหญ่รุ่นเราก็จะมาฝากคือเก่า
แล้วก็เฮ็ดแต่แนวเดียวยาม ห้ามหาหนูเด้อข้างนอกมันงามหา
ทางนี้ก็โคแมงครับพี่น้องโคแต่เมื่อเช้าเนี่ยนะ แซ่บมัน
อืมนี่นะ
ของเฮาบัดคือการบ่ได้เนาะเอาไฟไต่ แม่งก็เด้
จักผู้ไต้บางคืนนึงมันเทิงรอดเทิงมีออกเนี่ยมีเห็นมา
บ่
มาสองบาท
สามพอสี่พุ่น อืมอยากนำ
เฮาท้าอยู่ครับพี่น้องมกหนูเสื้อยวก ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
มาแซ่บๆนำกันเด้อครับพี่น้อง มกหนูเสื้อยวก ถึงมกเครื่องใน จำแกมเจียวแมงดาครับ